มาดูกัน มาดูกันเพื่อนๆ อุ้ย อุ้ยหมายนี้เพื่อนๆ ไซส์มินิครับแต่สีสวยมากนะครับ <laughs> ดูเพื่อนดู เห็นไหมเห็นไหมเห็นในมือผมไหม ไม่มีไข่นะดูนะครับ นี่ดูเห็นไหม สี อุ้ยสวยจัด สวยจัดครับผม นี่ ต้นสายพัฒนาเพื่อนๆ ใครอยากได้ครับ บางคนก็รอแล้วรออีกไม่ได้สักทีดูครับ อุ้ย โอ้ก็สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมว่างอีหลีอีกแล้ว วันนี้มาบุกหมายใหม่นะครับผม ดูครับ ตรงนี้ไม่เคยมาเลยนะเพื่อนแต่ไม่รู้ว่าจะมีปลากัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูนะ ตรงนี้เขาไม่ได้ทำนา ผมก็จะลองเดินหาดูนะ แต่ดูหมายแล้วเพื่อนๆนะ ผมว่ายังไงก็ต้องมีครับ แต่มีอีแถบนึงอะเขาฉีดยาไม่รู้ว่า มันจะทำให้ปลาหายไปหรือเปล่านะ นะเพื่อนๆนะ ว้าว ดูหมายแล้วมันสุดยอดเลยครับเพื่อนๆ <laughs> สวยจัดเลยครับหมายนี่ มีรอยคนเดินอยู่นะ อุ้ย ไปข้างล่างกัน ข้างล่างกัน อุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ผมว่าแล้วไง <laughs> บ่อเล็กๆว่ะ นี่ ตัวไม่อยู่ บอกแล้วน้องมีปลากัด ไม้แบบนี้ <laughs> เพื่อน ไม้ในฝันครับ นานๆจะเจอสักทีนั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวลงไปต่ำๆก่อน ปลาน่าจะอยู่ต่ำๆมันน่าจะขึ้นมาไม่สูงขนาดนี้นะ แต่เมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะ เพราะว่าเป็นหมายใหม่นะเพื่อนเรา จะยังไม่รู้หรอกว่า ลักษณะเขาอยู่นี่จะเป็นแบบไหนนะ เพราะแต่ละหมายจะไม่เหมือนกันนะครับ ดู อุ้ย มีด้วยครับ อุ้ยและสวยด้วยครับเพื่อนๆตัวไม่ใหญ่ครับแต่สวยครับ ว้าว แก้ว แก้ว โอ้ย เดี๋ยวไปขุนนั้นเพื่อนนะ สวยๆครับผม ว้าวนี่เพื่อน หนึ่งแต้มแล้วจ้า โอ้ ไปต่อกัน ไปต่อกันเรา เฮ้ย เมื่อกี้บ่อเล็กตัวเล็กครับ หาบ่อใหญ่ๆครับเพื่อนๆ ลองจิ้มสักทีดิ อุ้ย มีลูกเขาอ่ะ คน มีคนมาหานี่ แต่ผมไม่รู้ได้ไงว่าหมายนี่มันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เราก็ไม่เคยเดินมา เฮ้ยนั่นไงเพื่อนๆเจออีกแล้วจ้า มาลุ้นกันว่าจะตัวใหญ่ไหม กันมาลุ้นกัน เจอกันทีไรก็ค่ำทุกทีเลยเพื่อนๆ เลยมองว้าวตัวนี้ เพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็น ผมจะขึ้นให้ดูครับ ผมจะขึ้นให้ดูครับเฮ้ย นี่ไงเพื่อนๆอู้นี่ ดั้งเดิมแท้ๆเพื่อนๆตัวไม่ใหญ่ครับแต่สีนี่ สุดยอดครับผม เหียบปัดครับเพื่อนๆดูครับ นี่ ธรรมชาติครับ น่าจะดั้งเดิมสุดๆนะเพื่อนๆนี่ เฮ้ย อุ้ยแล้วเครื่องยาวนะครับตัวเล็กแต่เครื่องยาว มาอีกหนึ่งแต้มเพื่อนๆดูเอาครับผม ว้าว พ่อพันธุ์นะเพื่อนๆนะ เป็นต้นสายได้นะครับผม ว้าว ไปครับต่อกันเรา นี่ที่โล่งๆแบบนี้ เฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเพื่อนๆผม ดูครับ ปลากัดอยู่ไหม ตัวเขาอยู่ไหม ไม่เห็น เดี๋ยวนะ ช้อน ไม่อยู่ อยู่แต่บอด บอดก็ไม่ค่อยใหญ่นะ ไปไหนแล้ว โดนอะไรกินไปแล้วมั้ง ไม้นี้ไม่มีใครรู้ ขนาดผมยังไม่รู้เลย แต่เห็นรอยหาว่ะ มันรอยคนหาหรือว่ารอยควายกินหญ้าวะเนี่ย ดูเพื่อน ดูเรื่องหน้ามีมากเลยนะ มันมีอยู่หรอกแต่เราหาไม่เจอ มันค่ำด้วยอ่ะ ผมจะหาหมายได้แต่ละหมาย แต่กี้ไปก็เจอรถไปเลอร์ เข้าไม่ได้อีก ต้องวิ่งกลับมาอีก <laughs> อุ้ย เพื่อนๆใช่หมดนะครับนี่ สุดยอดเลยเฮ้ยแต่มันมีทางมานี่หว่า ทำไมเราไม่เอามอเตอร์ไซค์มาวะ เฮ้ย เออว่ารถมาได้นี่เพื่อน เดี๋ยวต้องไปหาทางเข้าก่อน ว่ามันอยู่ตรงไหน มันมีแต่ป่า นู่น ทางเข้านี่มันเข้าป่า นี่ก็เข้าป่า เออ <laughs> อุ้ย ค่ำแล้วเว้ยมองไม่เห็นแล้วเว้ย อ้าวขอสักตัวสวยๆดิ เดี๋ยวได้กลับกัน งามหน่อย มันต้องมาหลายๆคน วันนี้ทีมงานไม่ว่างครับ ทีมงานบอก ทำงาน ก็เลยไม่ได้มา อุ้ยนี่ที่หามันอยู่ข้างล่างนี่เองทำไมเราไปอยู่ข้างบนได้วะ ลงมาข้างล่างแต่แรกวะนี่ เพื่อนๆดู ดู <laughs> ดูอะไรวะเนี่ย เห็นแล้วผมสะออนหมายแต่ปลาไม่มี ผมว่าแต่ก่อนนี่ปลาน่าจะเยอะมากเลยนะ แต่ทุกวันนี้เขาฉีดยากันมานะ ข้างบนนู้นก็ฉีดยา มานี่ก็เสี่ยงนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย อันตราย สารเคมี จบแล้วแบบนี้ จบแล้วเพื่อนๆเกมแล้ววันนี้เรา ได้สองตัว โอ้ มันลงไปกับน้ำหมดแล้วบอ ก็ เพื่อนๆคนไหนที่เข้าโอ้ยเจอครับผม เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะมีปลากัดสวยๆไปฝากครับผม ว้าวนี่เพื่อนๆ ก็คงต้องเป็นบอร์ดสุดท้ายแล้วล่ะจ้ะ เพราะปลากัดมันหายาก และค่ำแล้วด้วยครับผม มาดูกัน เพื่อนๆ อุ้ย หมายนี้เพื่อนๆ ไซส์มินิครับแต่สีสวยมากนะครับ <laughs> ดูเพื่อนดู เห็นไหมเห็นไหมเห็นในมือผมไหม ไม่มีไข่นะดูนะครับ นี่ดูเห็นไหม สี อุ้ยสวยจัด สวยจัดครับผม นี่ ต้นสายพัฒนาเพื่อนๆ ใครอยากได้ครับ บางคนก็รอแล้วรออีกไม่ได้สักทีดูครับ อุ้ย เดี๋ยวเพื่อนๆ ครับผม ไปเดินหาอีกสักบอดสองบอดสักตัวสองตัว ว่าจะกลับแล้วเห็นตัวปลาแล้ว สะอ่อนครับเพื่อนๆเห็นตัวปลาแล้วโอ้โห ไม่อยากกลับครับผม นี่ เจออีกหนึ่งบอดเพื่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาดิ แหวกสิ หุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะ บอดเล็กๆแต่ตัวใหญ่ว่ะเพื่อนๆ ดูสิ ขอชมหน่อย ขอชมหน่อยครับ ว้าวตัวมันเริ่ม สุดยอด ว้าว เพื่อนๆอ้าว ดูครับโอ้โห เฮ้ยมันกลับตัวไม่ได้ <laughs> ตุ่มมันเล็กจัด ดูครับ อ้าว ไป เอาอีกหนึ่งเอาอีกหนึ่งอีกนิดอีกนิด อีกสักตัวไป สักตัว มันน่าจะฝนน่าจะตกอะเพื่อนๆแล้วทำให้บ่อมันแตก ฝนตกแรงเลยนะวันนี้ ว่าแล้วมันต้องมี เราต้องหาดีๆอ่ะ เพราะปลากัดเขาจะมาอยู่สูงๆนั่น เดี๋ยวเจออีกหนึ่งบอร์ดเพื่อนๆ ถ้าหาดีๆก็มี นี่เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆนะ ไม่ว่าจะเห็นง่ายๆนะนี่เห็นไหมนี่บอร์ดเขา นี่ เดี๋ยว เอา สุดท้ายจริงๆแล้วนะเพื่อนๆบอร์ดนี้ เฮ้ย ไซส์ไม่ใหญ่ครับแต่สีนี่ บอกคำเดียวว่า สุดยอด อุ้ยแต่ตัวนี้เล็กจัดว่ะเพื่อนๆไม่เอานะตัวนี้เล็กเกินปล่อยไปแล้ว เฮ้ยมาเอาอีกสักตัว ด้านเจอตัวเล็ก อ่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้เราก็ พอแค่นี้นะครับผม เรามาบุกหมายใหม่นะเพื่อนๆนะ นี่ก็โอเคแล้วนี่ดูสีครับ ว้าว จำไหม ดั้งเดิมนะเพื่อนๆนะ แท้ๆนะครับผม ดูนี่ถอดสีไปแล้ว ดูอ่ะผมให้ดูหมายอีกทีนึงนะ นี่ครับเขาไม่ได้ทำนานนะเพื่อนนะ อู้หลายงานนะ นี่ถ้าไม่ฉีดยานะผมว่าปลากัดเยอะกว่านี้อีกนะ โอเคครับเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ